สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเทคนิค pubg Mobile นะครับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับในการฝึก reflex ตัวเองให้ไวขึ้นนะครับแล้วก็การฝึกใช้เทคนิค Jiggle Movement นะครับก็คือการโยกยิงนะฮะให้เก่งและคล่องขึ้นกว่าเดิมนะฮะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับเมื่อเราเข้าไปที่เชียร์ปาร์คนะครับวิธีการเข้าห้องซ้อมส่วนตัวนะครับให้เราเดินไปที่รูปปั้น เอ เค นะครับอันนี้เลยนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันจะเข้ามาอยู่ในห้องซ้อมอันนี้เลยนะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปเริ่มบทฝึกกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู setting ทั้งหมดของผมนะครับความไว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดปุ่มกับโค้ดความไวไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับแล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับคือต้องรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนผมรู้มาว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามันผ่านไปกี่วันเนี่ยแหละสองสามวันปะโค้ดมันจะหายครับผมก็ต้องเปลี่ยนโค้ดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใหม่นะฮะโอเคครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง reflex กันก่อนนะครับ reflex คืออะไร reflex คือปฏิกิริยาตอบสนองนะครับคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเฮ้ยทำไมว่าเรายิงเขาก่อนทำไมเขาหันกลับมาสวนเราและเราตายอันนี้แหละครับคือปฏิกิริยาตอบสนองนะครับหรือว่า reflex นั่นเองนะครับยิ่งคน reflex ไวเท่าไหร่ก็จะเล่นเกมแนวนี้ได้ดีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเวลาเราโดนยิงอ่ะเราสามารถหันกลับไปสวนเขาได้เลยนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้เป็นคนที่ reflex ไวมากนะครับถือว่าอยู่ในระดับกลางๆหรือว่าต่ำๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตัวอย่างนะครับที่ผมเคยใช้ reflex หันไปสวนศัตรูได้นะครับ
I'm the only one that's really honest. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that works the hardest, cause I promise you that I'm just getting started.
เฮ้ย
You're never gonna make it, you're not good enough.
แลบ ยิง
There's a million other people with the same
โดน นัดหนึ่ง
หมด
stuff.
กำลังวิ่งไปชุบเพื่อนหลังกำแพง
ยังวะ
Kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not possible, irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it though, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. For you to tell me what to do, I don't give a damn if you
เท่ reflex วัยรุ่น เฮ้ยโห reflex โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มบทฝึกที่หนึ่งกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เรา mark เป้าไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เลื่อนเป้าไปที่หัวศัตรูนะครับ มันจะเป็นขั้นตอนนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเกิดว่าเรากดซูมปุ๊บแล้วเราค่อยเลื่อนอ่ะอันเนี้ยมันจะช้าครับ ให้เรากดเลื่อนพร้อมซูมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสโลว์ภาพไปดูนะครับ เลื่อนเป้าไปที่หัวศัตรูนะครับ ให้เราฝึกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอียงก็ได้ครับ โดยที่ให้เราเดินอย่างนี้นะครับให้เราเดินโยกนะครับโยกซ้ายขวานะครับแล้วก็ ปึ๊บหันกลับไปยิง ยิงที่หัวนะครับ ให้เราฝึกอย่างนี้นะครับ พยายามฝึกนะครับอย่างเงี้ยฝึกหนึ่ง สองยิงหนึ่ง สองยิง ให้เราเร็วครับให้คล่องๆ พยายามฝึกให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับยิ่งเราทำได้ไวเท่าไหร่ reflex เราก็จะไวขึ้นเท่านั้นนะครับผมโอเคครับอันดับต่อไปนะครับให้เรามาฝึกยิงเป้าตรงนี้นะครับโดยที่เราจะเห็นเป้าที่มันขยับงี้ใช่ไหมฮะให้เรากดยิงอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดถอด scope ออกนะครับไม่ใช่ว่าให้เรากดแช่แล้วกดยิงนะครับให้เรากดค้างนะครับแล้วก็ปล่อยมือปุ๊บมันจะถอด scope กลับเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับมันขึ้นมาก็ยิงขึ้นมาก็ยิงนะครับ โอเค แป๊บนึง ยิงว่าวไม่ได้วอร์ม นี่ครับประมาณนี้ครับขึ้นมายิงขึ้นมายิง อย่างนี้ก็ได้นะครับ พีคยิงพีคยิง อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับพีคแล้วยิงก็ได้นะครับหรือว่าจะ ยิงอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มคล่องแล้วนะครับให้เราขยับซ้ายขวาไปด้วยนะครับในคำว่า fire zone อันนี้นะครับเส้นนี้นะครับให้เราเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายแล้วก็ยิงนะครับ นี่นะครับอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมผมอาจจะสาธิตไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมแค่แนะนำวิธีการฝึกให้สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับที่อยากจะฝึก reflex ตัวเองนะครับได้พัฒนาตัวเองนะฮะสมมุติว่าเราหันไปเจอเป้าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถยิงได้หมดเลยนะครับสมมุติว่าเรายิงอย่างนี้ปุ๊บ ยิง ประมาณนี้นะครับยิงปุ๊บ โอเคครับประมาณนี้นะครับอันดับต่อไปนะครับเรามาฝึก Jiggle Movement กันนะครับที่ผมเคยบอกไปนะครับ Jiggle Movement ก็คือการโยกซ้ายขวานะครับ อย่างนี้นะครับ ซ้ายขวา ให้เราเดินใน mark อันนี้นะครับนี่ครับซ้ายขวา แล้วก็ยิง อ่าฝึกอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอย่างนี้นะครับอย่างอย่างนี้ไม่ใช่นะครับกดเร็วๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องกดซ้ายไปขวาซ้ายไปขวา นี่อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มคล่องแล้วนะครับให้เราใส่ skill การนั่งไปด้วยนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเป้ามันขึ้นมาปุ๊บเราก็ยิง แล้วก็ผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการวางเป้านะครับเวลาเรายิงเป้าอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราวางเป้าต่ำอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับให้เราพยายามวางเป้าให้อยู่ในระดับหัวเขานะครับประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราวางเป้าต่ำอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราจะยิงจุดที่ไม่สำคัญน่ะเหมือนแบบเราไปยิงขาเขาเราไปยิงแขนเขาอย่างเงี้ยมันจะทำ damage ได้น้อยครับการวางเป้าอ่ะให้เราสังเกตนะครับให้เราพยายามวางเป้าให้เหนือหัวเราอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเห็นไหมเนี่ย ฝึกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยฝึกวางเป้าตามตามเป้าที่มันเคลื่อนที่อะครับอย่างเงี้ยครับ หันตาม นี่ครับ วางเงี้ยวางอย่างงี้ปั๊บวางวางวาง อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นการ mark หัวศัตรูนะครับเพราะว่าจุดที่ทำ damage ได้สูงสุดก็คือหัวนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการฝึกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการฝึก snapshot นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับ snapshot อ่ะทำให้ผมชนะศัตรูได้ในหลายสถานการณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะฮะ ผมหารถมาก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จำลองสถานการณ์นะครับ ว่าเราอยู่หลังรถหรือว่าเราอยู่หลังหิน สมมุติว่าไอ้เป้าเคลื่อนที่คือศัตรูนะครับ ให้เราพยายามยิงอย่างนี้นะครับ ยิงแล้วกลบ อ่า ฝึกอย่างนี้นะครับ โอเค ผมยิงให้รถพังก่อนดีกว่า เอารถหาย โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะยิงอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวกลับมาอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ เราใช้เทคนิคการ peek ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะ peek ขวาปุ๊บ เราก็กดกลับ peek ซ้าย แล้วกดกลับมา peek ซ้าย กดกลับมา peek ขวา กดกลับมา คือประโยชน์ของการ peek อะมันมีเยอะนะครับ สมมุติว่าครั้งแรกเรา peek ไปยิงศัตรูทางขวานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วครั้งต่อไปอะศัตรูเขาอาจจะล็อกเราข้างนี้ทิ้งไว้นะครับ เราอาจจะโผล่ไป peek ซ้าย ยิงเขาก็ได้นะครับ เหมือนเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับ surprise shot โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทบทวนให้อีกทีนึงนะครับ ในการฝึก reflex นะครับ ให้เราพยายามวิ่งอย่างนี้นะครับ วิ่งซ้ายขวาโยก โยก โยกปุ๊บ เห็นเป้า mark ยิง ยิง อ่า ประมาณนี้นะครับ จำไว้นะครับ สามขั้นตอนนะครับ หนึ่งคือ วางเป้า สอง กดซูม สาม หันเป้าไปหาหัว โดยใช้ gyro หรือนิ้วก็ได้นะครับ ปึ๊บ ถ้าคนใช้ gyro อ่ะ มันจะเร็วกว่าคนใช้นิ้วประมาณหนึ่งนะครับ วางปึ๊บ ยก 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 อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนใช้นิ้วก็แค่ซูมปุ๊บแล้วเอานิ้วปัดนะครับ ไปที่หัว เนี่ย ซูมปัด ซูมปัด ไม่ใช่ว่าให้เราซูมก่อนแล้วค่อยหันนะครับ ให้เราหันพร้อมซูมนะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ย อย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะครับ หันพร้อมซูม หันพร้อมซูม โอเค อ่า เดี๋ยวผมขอเสริมเทคนิคให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยคือศัตรูเห็นไหมฮะ ถ้าเราจะยิงวัดกับเขาอ่ะ ผมไม่แนะนำให้ยืนยิงอย่างนี้นะครับ ถ้ายืนยิงแบบนี้ตัวเราจะนิ่งครับ เห็นไหม ให้เราพยายามกดเดินซ้ายขวาไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตไหมฮะ คือตัวเราอ่ะจะเดินนะครับ แต่ว่าเป้าเราอ่ะมันจะไม่ขยับตามเราเดิน อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เห็น เดี๋ยวผมจะ ปรับปุ่มเดินผมให้ ชัดขึ้นนะครับ แล้วสังเกตปุ่มเดินผมนะครับ ผมจะกดปุ่มเดินตลอดนะครับเวลาผมยิง เอาหนึ่งลูกกระสุนหมด เห็นไหมฮะ สังเกตปุ่มเดินนะครับ ผมเดินตลอดนะครับ แล้วก็ยิง เห็นไหม เนี่ยผมเดิน เนี่ย เป้าผมมันก็ไม่ขยับตามผมเดินเห็นไหม สังเกตนะครับ เนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจุ๊กรู